หัวเน็ตเต็มๆครับ พิมพิชยาเสิร์ฟ match point championship point อีกครั้งหนึ่งอุเบิงเจียรับแล้วยูเจยุยต้องวิ่งไป under ให้อุงเจียออกมานอกเส้นโอ้โหแล้วก็ตีหลุดไปเองครับโอ้ยูเจยุยนะครับ under มาให้กับอูเบิงเจียแต่ว่ามันออกนอกสนามมาไกลครับทีมไทยเป็นแชมป์สมัยที่ 3 ครับ เอาชนะจีนไปได้3-2 เซตครับ
ครับ เซต5ชนะไป 16-14 นะครับ
ทำอะไรก็ไม่ถูกอะทุกคนคือ อ่ะจริงๆนะทำคลิปเกี่ยวกับ บอล เกี่ยวกับ กีฬา เกี่ยวกับนักร้องเกี่ยวกับบ้านเมืองก็โดนด่า หาว่าหวังยอดวิวยอดไลค์ยอดแชร์ ขนาดทำเกี่ยวกับนี้ก็โดนด่าขนาดไม่ได้ทำบ่อยๆก็ยังโดนด่าถ้าคุณไม่ชอบก็ไม่ต้องฟังก็ไม่ต้องดูสิคะ ทุกคนคะมันเสียความรู้สึกมากเลยอยู่ดีๆก็มาด่าเรา กูเกิดนี่นะคะ คอมเมนต์นี้บอกว่าเป็นคนลาวแล้วไงกูผิดมากเหรอที่เชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เพื่ออะไรเรียกร้องความสนใจหรือสร้างกระแสให้เกิดความสนใจเพื่อหาเงินจากยอดคนที่เข้ามาดูหรอน่าสงสารมากๆเลยนะคนลาวนี้ แบบนี้นะคะที่เข้ามาคอมเมนต์แพรวาอยากจะบอกเลยนะคะว่า ถ้าคุณคิดแค่นั้นนะคะคุณอย่าเข้ามาดูค่ะ นะคะพี่น้องนะคะ สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยนะคะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังหรือว่าทางต่างประเทศเนาะ แพรวาอยากจะบอกนะคะทุกคนเอาจริงๆนะเรื่องนี้เหตุการณ์แบบเนี้ยแพรวากะ มันเหมือนกับปีที่แล้วนะคะที่แพรวาเฮ็ดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลเนาะแล้วก็มีคนเขามาด่าหลายต่างๆนานาว่าตอนนั้นก็มาด่าว่าเป็นหยังคือต้องเชียร์ออกหน้าออกตาเกินไปนะทุกคนและก็เป็นหยัง พอแพรวาเฮ็ดแบบนี้นะคะคนเขียนของเราว่าเป็นคนลาวและมันผิดบ่อนใดที่อยากเชียร์อยากจะ เชียร์วอลเลย์บอลก็หาว่าหวังยอดไลค์ยอดแชร์เอาจริงๆนะทุกคนแพรวาบ่ได้บอกว่าให้เขามาเบิ่งแพรวาหลายๆเด้อแค่แพรวาเล่าความรู้สึกและก็แพรวาก็เอาไฮไลท์ของการที่ว่า วอลเลย์บอลสาวไทยกับญี่ปุ่นเท่านั้นเองนะทุกคนและมันเป็นความประทับใจตรงที่แบบว่าคำว่าญี่ปุ่นแม่นบ่กว่าเฮาจะชนะเขานี่มันยากนะเพราะว่าญี่ปุ่นนี่เป็นคนที่แบบว่า จิตใจแน่วแน่ทุกคนเป็นคนที่มีความอดทนและก็ตือรือร้นมากจริงๆนะทุกคนก็น่าสิฮู้อยู่แล้วแม่นบ่ว่าคนญี่ปุ่นนี่เขามีความมีระเบียบมีความแบบวินัยมี ความอดทนขนาดใดแม่นบ่ทุกคน แต่ว่าสาวไทยของเฮานะคะ แพรวาต้องใช้คำว่าสาวไทยอย่างเดียว เดี๋ยวจะใช้ว่าคำว่าสาวไทยของเฮา เดี๋ยวจะมีคนมาคอมเมนต์ด่าแพรวาอีกว่าแพรวาเป็นคนลาว ซะมาว่าต้องมาใช้คำว่าของเรา ขนาดคอมเมนต์ท่านหนึ่งยังบอกเลยว่า กล้าพูดได้ยังไงว่าทีมชาติไทยของเรา ทุกคนคะ ตอนนี้แพรวาอยู่ประเทศไทยนะทุกคน แม่นบ่ แพรวากะมาทำงานอยู่ประเทศไทย และกะเฮ็ดถืกกฎหมายไปทุกอย่าง แพรวากะถือว่าเป็นประชากร หรือว่าประชาชนคนไทยคนหนึ่งเหมือนกัน ถึงจะบ่แม่นสัญชาติไทยก็แล้วแต่นะพี่น้อง แม่นบ่ แต่แพรวาก็ยังได้อาศัยทำมาหากินอยู่ประเทศไทย ก็ต้องให้เกียรติ ต้องเคารพ แม่นบ่พี่น้องนะคะ แพรวาเว้าผิดหรือเว้าถูกนะคะ ก็บ่ฮู้นะคะ แต่ทีเนี้ยแพรวาก็เลยเว้า แล้วก็มาบอกว่าหวังเพื่อหยัง เพื่อกะสร้างกระแสเหรอ เอาจริงๆนะทุกคน แพรวาเฮ็ดคลิปอย่างอื่นก็ได้ แพรวาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับประเทศลาว เงินกีบเฟ้อ เกี่ยวกับบ้านกับเมือง เกี่ยวกับหมอลำนักร้อง ยอดวิวก็พุ่งสูงขนาดนี้ แต่คลิปที่แพรวาเขียนหัวข้อว่า เป็นคนลาวแล้วไง กูผิดมากเหรอ ที่เชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย แพรวาเขียนแค่นี้ก็แพรวาบอกคนที่แบบว่าเบื่อพวกที่ดราม่าไงทุกคน เบื่อจริงๆนะ อันนี้คือต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้องนะคะ ที่ใช้คำนี้นะคะทุกคน ใช้คำบ่ม่วนเนาะ ใช้คำแบบบ่ม่วนเลย เอาจริงๆนะ แพรวา คนที่มาเบิ่งคลิปนี้หั้นก็บ่ได้สูงหลาย หรือว่าบ่ได้หลายเกินไปนะทุกคน บวกกับการที่คนอื่นที่เขาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับวอลเลย์บอลน่ะ คนดูเป็นหลักแสนหลักล้าน แต่คือคลิปแพรวาที่แพรวาเอาลงวันเนี้ย คือคนดูแค่นี้ทุกคน เนี่ย เอาลงประมาณกี่ชั่วโมงนะ ประมาณ 8 ชั่วโมงนะคะทุกคน คนเบิ่งแค่ 50,000 เอง ปกตินี่ถ้าคลิปที่ว่าแพรวาเฮ็ดปีที่แล้วนะทุกคน คนดูชั่วโมงละหมื่นกว่า แพรวาเอาคลิปลงยังบ่ถึงวันนะทุกคน คนดูเป็นแสนกว่าเลย ยังบ่ได้มีคนมาด่าขนาดนี้เลย แต่อันนี้คือยังไง จริงๆนะทุกคน ควรจะเปิดใจให้กว้างนะ แพรวาเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะ ส่วนหลายเพิ่นบ่ได้มีความคิดเหมือนกับคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ว่าให้แพรวานะ เอาจริงๆนะทุกคน เพิ่นบ่ได้มีความคิดแบบนั้น แต่เพิ่นกลับใช้คำว่า ขอบคุณนะน้องแพรวา ขอบใจหลายๆเด้อที่เชียร์วอลเลย์บอลสาวไทย ที่ให้กำลังใจคนไทย ที่ช่วยเชียร์ ช่วยเป็นกำลังใจให้ แต่จะมีบางท่านน้อยมาก เอาพูดง่ายก็คือ ร้อยละ ร้อยละ 90 อะทุกคน คือสมมติว่าร้อยละ 90 ก็คือคนที่ชื่นชมที่ว่าแพรวาเฮ็ดคอนเทนต์แบบนี้นะ 90% เว้าง่ายซะ อีกคนที่บ่ชอบอะแค่ 10% นะ แต่ก็อยากบอกว่าคนที่บ่ชอบ 10% น่ะ แพรวาก็บ่ได้อยากแคร์นะคะทุกคน แต่ก็อย่าด่าให้มันรุนแรงเกินไปนะคะพี่น้อง คือคนที่อ่านหรือว่าคนที่เฮ็ดคอนเทนต์ คนที่นั่งเว้าก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะ เอาจริงๆนะทุกคน คนเฮาเชียร์จากใจแม่นบ่ มันเป็นกีฬานะทุกคน มันเป็นกีฬา มันเป็นเกี่ยวกับความรู้สึก ที่แพรวาเขียนคอนเทนต์หรือว่าหัวข้อแบบนั้น ก็คือบอกว่าอย่าสุมาดราม่า อย่าสุมาดูถูกคนอื่นเขา เพราะว่ากีฬามันบ่ได้เกี่ยวกับพรมแดน มันบ่ได้เกี่ยวกับเชื้อชาติหรือว่าสัญชาตินะคะทุกคนเนาะ ก็อยากจะให้เข้าใจนะคะ เดี๋ยวเฮามาอ่านความคิดเห็นท่านอื่นนะคะ ว่าน้อยคนมากที่มีความคิดเห็นแบบนี้นะคะทุกคน เพิ่นจะบอกว่า แพรวาสู้ๆเด้อ ขอบใจที่ซอยเชียร์สาวไทยเด้อ นี่นะคะ เพิ่นก็เลย อันนี้ก็คอมเมนต์เนาะ คอมเมนต์ท่านนี้เพิ่นว่า น้องแพรวา น้องแพรวาเฮ็ดดีที่สุดแล้วนะคะ บอกเลยว่าคนไทยนี่ดีใจหลายที่ประเทศเพื่อนบ้านแม่นบ่ทุกคน มาเชียร์แล้วก็มาให้กำลังใจนะคะทุกคนแม่นบ่ และท่านนี้บอกว่าบางบอนซอย 1/11 คนลาวหลายขนาด น้องแพรวาร้องลั่นกลางซอยเลย เพิ่นว่านะคะทุกคน ก็คือเพิ่นดีใจเนาะที่นักตบสาวไทยของเฮาชนะนั่นเองนะคะทุกคนนะ แพรวาก็ต้องขออนุญาตใช้คำว่าของเราแล้วกันนะคะทุกคน เพราะว่าแพรวาก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่แพรวาเชียร์เขานะคะ และคอมเมนต์ท่านนี้บอกว่า มักไผ อยากเชียร์ไผกะเชียร์โลดอีหล่า อย่าสุไปสน อย่าสุไปง้อคนปากบ่ดี อันนี้ก็แม่นนะคะ แพรวาก็บ่ได้สนใจนะทุกคน แต่ว่าบางครั้งแม่นบ่ มันก็เว้ารุนแรงเกินไปนะคะ คอมเมนต์ท่านนี้บอกว่า ถ้าฮักประเทศไทย หาผัวคนไทยสิ ดูคนดีๆ จดทะเบียนสมรสแล้วขอสัญชาติไทยได้ แต่ต้องใช้เวลา ยังไงได้แน่นอน จะสิทธิเป็นคนไทยเต็มตัวเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเนาะ สำหรับกำลังใจนะคะ ที่เพิ่นมอบให้นะคะทุกคน แล้วก็คำแนะนำ เอาจริงๆนะ คนแนะนำแพรวาเยอะมาก อยากให้แพรวามีแฟนเป็นคนไทยจั่งซั้นจั่งซี้นะคะทุกคน เอาจริงๆนะ แพรวาก็จะสารภาพจากใจจริงเลยว่า ถามว่าอยากมีแฟนเป็นคนไทยบ่ แพรวาก็บ่ฮู้นะคะทุกคน เพราะว่าบ่เคยมีหนุ่มไทยมาจีบแพรวานะ เอาจริงๆนะ แพรวามาอยู่ประเทศไทย 20 กว่าปีแล้วนะทุกคน มาอยู่ 21 จะเข้า 22 ปีแล้วนะพี่น้องนะคะ สมัยแต่ก่อนตอนที่เป็นเด็กน้อยก็เคยมีอยู่เนาะทุกคน เคยมาคุยนะคะ แต่ว่ากับเฮาก็ยังเป็นเด็กน้อยเนาะทุกคน อายุ 16 17 เนาะ ก็บ่ได้คิดอิหยังหลายนะคะทุกคน แต่พอ ตกจาก 16 17 มาหายเกลี้ยงเลยบ่มีผู้ใดมาเว้านำนะคะทุกคน จริงๆนะนี่แพรวาเว้าเรื่องจริงนะทุกคนผู้บ่าวไทยบ่กล้ามาจีบแพรวาดอกเพราะว่าหนึ่งอะแพรวาเป็นคนที่ เป็นคนเหมือนกับว่าเอาแต่ใจตัวเองนะทุกคนจะมีความคิดเป็นของตัวเองสูงและก็จะมี ความแบบว่าคือ จะมีความเป็นอีโก้นะทุกคนหรือว่าเป็นความเป็นอีโก้ในตัวสูงเลยแพรวาเป็นคนหนึ่งที่บ่มักเอาใจคนอื่นและก็บ่มักให้คนอื่นเอาใจก็คือ มันเหมือนกับว่า เป็นคนที่แบบว่า ข้อยดูแลตัวเองได้เจ้าก็พยายามดูแลตัวเจ้าเองได้ก็คือมันเอาใจคนอื่นบ่เป็นนะคะแพรวาก็เลยรู้ว่าสเปคของหนุ่มไทยคงบ่แม่นแพรวาแน่นอนนะทุกคนเพราะว่าแพรวาเป็นคนที่เอาใจคนบ่เป็นเว้าบ่ม่วนนะคะทุกคนแพรวาออดอ้อนอ่อนหวานไม่เป็นอันนี้คือจริงๆเลยจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบพูดเอาอกเอาใจเพื่ออยากจะให้คนอื่นมารักคือจะเป็นคนที่แบบว่า มั่นใจในตัวเองและมีความเป็นตัวเองสูงอย่างจั่งใดแพรวาก็ต้องขอขอบคุณนะคะคอมเมนต์ที่อยากให้แพรวามีแฟนเป็นคนไทยนะทุกคนแล้วก็อยากให้อยู่ประเทศไทยนานๆนะคะแพรวาก็ต้องขอขอบคุณหลายเนาะ อันนี้ก็คือคอมเมนต์ท่านสุดท้ายนะคะทุกคนคอมเมนต์ท่านนี้เพิ่นบอกว่า รองลงมานะคะก็เลยบอกว่า ทีมไทยของเราช่างกล้าพูดมันเป็นประเทศไทยนะไม่ใช่ประเทศลาวและเธอก็เป็นคนลาวเพิ่นก็มาคอมเมนต์แพรวาแบบนี้นะคะก็ กะแม่นนะคะแพรวาเป็นคนลาวแต่แพรวาชื่นชมชื่นชอบในความเป็นไทยและก็ชื่นชอบใน ความเก่งความขยันความหมั่นเพียรความอดทน ความสามารถความแบบว่าอิหยังของ วอลเลย์บอลสาวไทยนะทุกคนบ่แม่นแค่แพรวานะที่เบิ่งออก ทุกคนไทยทั่วประเทศนะทุกคนหรือว่าทั่วโลกเลยอะบ่แม่นแค่คนลาวนะมีหลายประเทศนะขนาดแพรวานั่งรถแท็กซี่ ก็ยังบอกโอ๊ยไม่ใช่แค่ประเทศไทยไม่ใช่แค่ประเทศลาวหรอกน้องที่เขาเชียร์วอลเลย์บอลไทยอะทั่วโลกเลยขนาด แฟนญี่ปุ่นหรือว่าเอเชียเขายังให้การยอมรับเลยทุกคนว่าสาวไทยนี่เก่งมากๆขนาดเราไปอ่านคอมเมนต์สิคนเวียดนาม กัมพูชาเอยยังยอม จีนยังยอมญี่ปุ่นยังยอมถ้าไม่ยอมไทยจะชนะได้ยังไงทุกคนก็คิดเอาแค่นั้นแหละก็เขายอมไง <laughs> ก็เลยชนะ ไม่เป็นไรค่ะทุกยังไงทีมไทยก็ชนะแหละใครอยากจะว่าให้แพรวายังไงก็เชิญได้ค่ะแพรวาไม่ซีเรียสยังไงก็ความดีใจความภาคภูมิใจมันก็อยู่ในข้างในแล้วค่ะมันอยู่ในข้างในจิตใจแล้วมันไม่สามารถที่จะเอาออกไปได้ค่ะเชิญด่าได้ตามสบายแพรวา โนสนโนแคร์ค่ะ <laughs> โอเคนะคะพี่น้องนะคะคลิปนี้พี่นี้แพรวาก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะผิดพลาดประการใดนะคะโดยกายโดยวาจาโดยใจแพรวาก็ต้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ รับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์นะคะ พูดคุยทักทายกันได้เด้อค่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ น้องแพรวาก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ท่านผู้ชมที่ได้เข้ามาชมมาฟังนะคะ มีความคิดเห็นแนวใดก็คอมเมนต์ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ